สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เค Live Report นะคะ รายงานสดจากโชว์รูมเบนซ์เคค่ะ ก็กลับพบกับหนุ่มและพี่สันนะคะ อีกเช่นเดิมแล้วก็นอกจากเราจะมีรถสวยๆเนี่ยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะคะหนุ่งหนิงขอแจ้งกับแคมเปญสุดพิเศษตลอดทั้งเดือนนี้ค่ะ
ครับ
กับ Benz เอ็น เค Mid Year Sale สองพันสิบแปด นะคะ ซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคลาสรับส่วนลดพิเศษพร้อมฟรี Maintenance สูงสุด สาม ปีเต็มเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆอยู่นะคะ ต้องห้ามพลาดเลยตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่ครับสำหรับแคมเปญพิเศษนะครับก็ทั้งตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้นะครับห้ามพลาดนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเบนซ์มือสองสวยๆสักหนึ่งคันนะครับอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ และตอนนี้นะคะ หนุ่มกับพี่สารค่ะ เราไปอยู่ที่โชว์รูมเบนซ์เค ซึ่งเป็นศูนย์รวมรถเบนซ์คุณภาพอันดับหนึ่งของไทย พร้อมด้วยศูนย์บริการมาตรฐานแบบครบวงจรค่ะ
ใช่ครับสิ่งสำคัญนะครับในการเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองนะครับหนึ่งนะครับโชว์รูมต้องได้มาตรฐานนะครับข้อที่สองนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายครับผม
ค่ะ ในส่วนของโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานนะคะ หนุ่งหนิงอยากแนะนำท่านผู้ชมลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ โดยทางโชว์รูมของเราค่ะ มีพื้นที่มากกว่า ห้า ไร่ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ มีการจัดแบ่งรถเนี่ยออกเป็นหมวดหมู่ ในแต่ละรุ่นแต่ละคลาสไว้เป็นอย่างดี
ครับ
เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาเลือกชมรถที่โชว์รูมของเราค่ะ โดยทางโชว์รูมของเรามีรถเบนซ์สวยๆเนี่ยให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน พร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีเป็นตัวการันตีด้วยค่ะ
ใช่ครับ เบนซ์ เอ็น เค ของเรานะครับนอกจากโชว์รูมที่ได้มาตรฐานแล้วนะครับ เบนซ์ เอ็น เค ของเรานะครับยังมีศูนย์บริการ เอ็น เค Service Center นะครับเป็นศูนย์บริการขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ ช่องซ่อมพร้อมด้วยทีมงานช่างมืออาชีพประสบการณ์สูงนะครับแล้วเรายังมีเครื่องมือทันสมัยครบครันนะครับไว้คอยดูแลรถของคุณลูกค้าตลอดอายุการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองกับ เบนซ์ เอ็น เค นะครับได้รับบริการหลังการขายที่ดีแน่นอนครับ
และสำหรับรถเข้าใหม่ประจำวันนี้ของเรานะคะ เป็นสปอร์ตซารูนสุดหรูค่ะ ในตระกูล CLS Class นะคะ ซึ่งมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ที่มีทั้งความแรงและก็ความประหยัดในคันนี้เลยนะคะที่สำคัญคันนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ออกใหม่ ห้า ล้านค่ะ แต่ว่าเบนซ์เคนะคะ ของเราตั้งราคาไว้เพียง สอง ล้านนิดๆก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้กันไปได้เลยค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า CLS สองห้าศูนย์ ดีเซลคันนี้นะครับ มีความโดดเด่นและความสวยงามอย่างไรกันบ้างนะครับผม
ใช่แล้วค่ะสำหรับรถ ซี แอล เอส คันนี้นะคะ เป็นตระกูลที่อยู่ระหว่าง E-Class กับรุ่นใหญ่สุดอย่าง
อ่า
S-Class ค่ะ
S Class
มาด้วยบอดี้ตัวรถนะคะ ที่มีความยาวแล้วก็ความใหญ่ผสมผสานไปกับความสปอร์ตนะคะคันนี้เนี่ยมาด้วยสีดำ
ครับ
Obsidian Black ค่ะ
ครับ
ดูมีความสวยดุดันมากๆเลย
ใช่ครับ คือตัว CLS ตัวนี้ครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นรถที่เป็นรถซีดานเนาะเป็น สี่ ประตู แต่ว่าได้ดีไซน์ในเรื่องของความเป็นคูเป้ความสปอร์ตเข้ามานะครับกลมกลืนกันมากนะครับ
ค่ะ
กับตัวดีไซน์และก็ตัวของบอดี้ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันสำคัญสำคัญดีกว่านะครับ ว่าดีไซน์ของ CLS เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับเห็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม หนึ่ง ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าแบบสปอร์ตของตัว CLS นะครับผม
ค่ะ
มาพร้อมด้วยกันชนนะครับที่เป็นกันชนทรง AMG
อืม
นะครับในรถคันนี้ก็คือเป็น AMG Sport Package นะครับ
ค่ะ
มาพร้อมด้วยไฟหน้าดีไซน์สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็คือที่เราโชว์อยู่ตอนนี้จะเป็นไฟตัว Daytime
อืม
นะครับเป็นไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของระบบไฟข้างในในตัวของไฟกลางคืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ bi-xenon นะครับ ให้ความส่องสว่างในระยะเวลากลางคืนที่ดีมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ มาด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วค่ะ เป็นลายแบบ ห้า ก้านนะคะ ตัว CLS เนี่ยเส้นสายด้านข้างของเขาเนี่ยก็บ่งบอกถึงความสปอร์ตได้อย่างชัดเจนเลย สังเกตได้จากส่วนท้ายนะคะ ที่ลาดลงแตกต่างจากรถซีดานปกติทั่วไป ทำให้รุ่นนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตซีดานอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับตัว CLS ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยเพราะว่าตัวรถคันนี้นะครับหายากมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเบนซ์เคเนี่ยเราหาแบบรถสวยๆแบบนี้มาเนี่ยไม่ได้ง่าย ๆนะครับ
ใช่แล้ว
นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามหาสิ่งที่ดีสุดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับผม
และในอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ CLS นั่นคือเรื่องของไฟท้ายนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ในส่วนของไฟท้าย CLS ตัวนี้นะครับ จริง ๆ แล้วออกแบบมาได้สวยงามมาก เพราะเป็นทรงคล้ายๆพวกใบไม้นะครับ
อืมใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าคลาส CLS เนี่ยเป็นคลาสที่ได้ความนิยมมาก ๆ เลยนะครับ ด้วยมูลค่าตัวรถที่บอกกันแต่ต้นอยู่แล้วว่ามูลค่า ห้า ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งไฟตัวนี้นะครับก็ได้ย่อขนาดลงมาอยู่ในรถที่เป็นพวก CLA ด้วยเห็นไหมนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีบอดี้ที่มีขนาดใหญ่และสวยงามของ
อืม
CLS ตัวนี้ถือบอกเลยว่าเป็นรถสุดยอดเลยตัวนี้นะครับผม
ค่ะ และคันนี้นะคะก็มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ซึ่งมีขนาด สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า CDI เนี่ยคือดีเซลมีความประหยัด
ครับ นะฮะ
แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรเท่านั้นเอง
ใช่ครับ คือในตัวเครื่องยนต์ CLS เนี่ยนะครับที่เป็นดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าตัวอัตราการเร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าให้อัตราการเร่งที่ดีและให้ความประหยัดน้ำมันถึงนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้ แล้วก็สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มุมด้านล่างจอตอนนี้กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการออกแบบภายในเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า ซี แอล เอส เนี่ยเป็นการออกแบบที่ดูมีความหรูหราสง่างามมากๆนะคะ
ครับ
คันนี้เนี่ยมาด้วย
ใช่ครับ
trim ที่เป็นแบบลายไม้ดำ
ครับ
เพิ่มความสง่างามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น และตัวเบาะของคันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีความกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ คือตัวเบาะของ ซี แอล เอส เนี่ยครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยได้มีการย่อขนาดจากตัว S กับ E เนี่ยมันรวมอยู่ในเป็น ซี แอล เอส นะครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยมีขนาดที่กว้างนะครับ บอกได้เลยว่าการนั่งนั่งเข้ามาในรถเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าตัวรถเนี่ยข้างนอกดูใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับพอมานั่งข้างในเนี่ยโถงค่อนข้างกว้างนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวเบาะเนี่ยเสริมในเรื่องของทำให้ผู้นั่งและผู้ขับขี่เนี่ยมีความสบายมากขึ้น คือตัวเบาะค่อนข้างกว้างนั่งนั่งสบายนุ่มนะครับผม แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยต่างๆ ก็เป็นรุ่นใน amg นะครับ ก็เป็นพวงมาลัย สาม ก้านนะครับของ amg ท้ายตัดนะครับ พร้อมด้วยระบบเกียร์นะครับอยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วตัวนี้เป็นเกียร์แบบ เจ็ด speed นะครับ
อืม
ทำให้อัตราการเร่งเนี่ยดีในตัวของจำนวนเกียร์ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็การการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของระบบแอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับ เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับของตัวฟังก์ชันตัวรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเราลองให้กล้องลองดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างสวย สวยงามมากของ ซี แอล เอส เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์แบบกึ่งแบบกึ่งสปอร์ตคูเป้นะครับ
ค่ะ
จะเป็นรถซีเอ่อเป็นรถซีดานที่เป็น สี่ ประตูจริง แต่ว่าภายในเนี่ยจะได้อารมณ์คูเป้มากๆเลย เพราะว่าเป็น หน้า สอง หลัง สอง ที่นั่งนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับให้ความสวยงามมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวรถนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาที่ ไลน์ แอดของเราได้เลยนะครับ พิมพ์แอดก่อนแล้วก็ benz underscore nk นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าตัวรถนะครับปีอะไรกันบ้างแล้วราคา Benz NK ตั้งกันที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะตัวรถนะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ CLS สองห้าศูนย์ Diesel นะครับ มาพร้อมด้วยตัวชุดแต่ง AMG Sport Package นะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยนะครับเป็นตัวรถปี สองพันสิบสอง นะครับราคา
ค่ะ
Benz NK ตั้งอยู่แค่นะครับ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับผม
สำหรับใครนะคะที่ฟังข้อมูลเมื่อกี้ไม่ทัน สามารถดูข้อมูลสรุปบนหน้าจอตอนนี้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สามารถแคปข้อมูลเอาไว้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางไลน์แอดของเรากันได้ค่ะ ที่ at sign benz underscore nk อย่าลืมต้องมี at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการรับชมรถคันนี้รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับหรือคันอื่นๆของ Benz NK ที่มีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท benznk ดอท คอม นะครับและเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียต่างๆอีกมากมายนะครับผม
ในส่วนของ YouTube ของเราก็มีนะคะสามารถกดเข้าไปได้ที่
ครับ
Benz เอ็น เค Channel ค่ะ ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Benz เอ็น เค ค่ะ แล้วก็ฝากในส่วนของ Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ ฝากกด follow กันด้วยค่ะ ที่ at sign benz nk underscore official ค่ะ แล้วก็หนูกับพี่พี่สันนะคะเป็นตัวแทน
ครับ
Benz เอ็น เค ก็อยากขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตาม เอ็น เค Live Report มาโดยตลอด
ครับผม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหนุ่มกับพี่สันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ค่ะ เอ็น เค Live Report รวดเร็วกระชับฉับไวสำหรับคุณ วันนี้หนุ่งหนิงรายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวนะครับ